สวัสดีจ้าเพื่อนๆสาวผู้ไทยหาล่อหาปุ่งแล้วจ้า มากินข้าวป่าอีกแล้วจ้าย่าง บัดนี้ย่างผักหลายหลายจ้ะเดี๋ยวเด้อสาวผู้ไทยจะเอาอันนี้ เอาใบไม้มาปูรองนั่งแป๊บนึงนะคะ แป๊บนึงแป๊บนึง ได้แล้วค่ะ แล้วก็เอาใบไม้นะมาลองนั่งได้สบายๆจ้า เอาใบไม้มาลองนั่งนี่จ้า มาบัดนี้ได้ที่แล้วจ้านั่งได้เอาใบไม้มาลองนั่ง ได้ที่แล้วจ้าเหมาะแล้ว เนี่ย พัดตรง ตรงแย่ป่าก็หลายหลายจ้า อันเนี้ย ต้นผักสะเดา <laughs> ผักสะเดาจ้าผักสะเดาดาวด้า สาวผู้ไทยนั่งแล้วก็โต๊ะ นั่งขอนั่งขัดสมาธิเลยนะคะวันนี้ โอ้ มีโต๊ะ โต๊ะธรรมชาติเลยค่ะเนี่ย <laughs> โต๊ะสาวผู้ไทยโต๊ะธรรมชาติจ้ะ โต๊ะธรรมชาติวันนี้มันก็จะลมเนี่ยจักหน่อยเด้อจ้าลมเนี่ยจักหน่อยโต๊ะธรรมชาติได้เนี่ยเนาะ ขอนนี้ขอนที่สาวผู้ไทยชอบมากเลยธรรมชาติขอนอีหลีเด้อจ้ะ มา มันเป็นแล้วเลยเนาะ มาโอ้ ได้แบบนี้แล้วก็ไม่ต้องเอาผ้าวางก็ได้ค่ะเราแบบกินแบบธรรมชาติสาวผู้ไทยเอาผ้ามาด้วยอยู่ พกผ้ามาด้วยหรืออยู่จ้ะเอามาด้วย ผ้านี่ก็เอาไว้เช็ดน้ำมูกน้ำตาขี้หูขี้ตา เอาไว้เวลามันหนาว ผ้าเนี้ยเวลาเย็น <laughs> หิวข้าวก็จ้ะ นี่ แป๊บนึงโอ้เจ้วข่อยเอาเข่ามานะมากินข้าวปลาจ้ากินข้าวป่าท่ามกลางเสียงนกสาวผู้ไทยล่ะฟินจ้ะบรรยากาศเสียงสาวผู้ไทยมากมาก แล้ววันนี้มันก็มีแดดแล้วก็มีมืดนี่ ผักสะเดาเต็มเลยจ้ะเนี่ย ผักสะเดาอยู่ข้างเนี่ยอันนี้ก็ผักสะเดากำลังเล็กๆอันนี้ก็ต้นผักสะเดาข้างหน้าข้างหลังต้นผักสะเดาหมดเลยจ้ะนี่กำลังเป็นตะแซบ เป็นตะกินผักสะเดาพันนี้ โอ้หิวข้าว มากินข้าวกับสาวผู้ไทยเด้อ นี่จ้ะโอ้ยแจ่วปลาแดะ แป๊บนึงนี่จ้ะแจ่วปลาร้าเอามาด้วย วันนี้เรามีแจ่วปลาแดก แจ่วปลาร้าแจ่วปลาร้า กาแฟก็เอามาน้ำค่ะ คักบอ <laughs> มีเมิด พกมาด้วยยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยค่ะวันนี้ทำความสะอาดบ้านสาวผู้ไทยได้อะไรมากินวันนี้โอ้ อืมเปิดผ้าอก ซี่โครงหมู ย่างค่ะ ก็ขาดไม่ได้เด้อ ซี่โครงหมูย่างนี่ข้าวเหนียวจ้า ข้าวเหนียวคู่กาย ไปไหนไปกัน มา กินข้าวป่า กินข้าวป่าข้าวเหนียวไปไหนไปกัน ได้หนึ่งได้กระติบข้าวเหนียวแล้วจ้ะ หนาว หนาวเอาผ้าขาวม้ามาด้วยเผื่อมันเย็นจ้ะแป๊บหนึ่งเด้อ สาวผู้ไทยคิดว่า เออ มันจังใดล่ะ ไปเห็นข่อยบ่ข่อยยับออกไป <laughs> อันนี้ก็แขวนได้ ต้นไม้เนี่ยมันเป็นธรรมชาติให้เราได้แขวน แขวนที่แขวน ถุงแขวนเป้แขวนเราได้สบายๆเลย สาวผู้ไทยเรามักหลายคือเห็นข่อยบอกเออข่อยคือมีอัน อ่ะหิวข้าวแล้วอย่าสิเว้าหลายเถอะ ปะบรรยากาศอุ้ย เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิย่างแน่เก็บผัก <laughs> นี่ผักโอ้ย เปิดผ้าอบนี่จ้านี่ข้าวเหนียวเนี่ย ข้าวเหนียวที่สาวผู้ไทยข้าวเหนียวสีชมพูนี่จ้ะ ข้าวเหนียวสีชมพูอืม นี่เด้อข้าวเหนียวสีชมพู อืม อันนี้ก็เพิ่งจะสุกใหม่ๆจ้ะสาวผู้ไทยอันนี้ก็มันมันมีมันอยู่ก็เราก็ใช้มันให้เป็นประโยชน์ เราก็ใช้มันให้เป็นประโยชน์ลูบมือเพราะว่าข้าวเหนียวจะไม่ได้ติดมือจ้า นี่เวลากินอาหารอีสาน <laughs> อาหารแบบบ้านๆเนี่ยล้วนเชียวสาวผู้ไทยหมักข้ามคืนไว้เนี่ยจ้ะ ร่วนออกมาติดมือแบบนี้เลยจ้ำแจ่วมา หิวแล้ว เดี๋ยวกินเสร็จ มื้อนี้สาวกันย่างออกมาจากกินเสร็จเดี๋ยวจะพาไป ไปดู มันผักเยอะพาไปดูผักติ้วส้ม แซ่บแซ่บผักติ้วส้มผักติ้วส้ม มา จ้ำแจ่ว อันนี้เอาออกก่อนยังไม่ได้กินอืม จ้ำแจ่ว เดี๋ยวเด้อแป๊บหนึ่ง อืมอืม แล้ว อืม ผักสะเดา อืม แซ่บอืม ขมอำลำอำลำ ขมอำลำอำลำ แป๊บเดียวขอ แซ่บอืม อร่อยจ้ำแจ่ว สไปซี่ฟู้ดนะจ๊ะเนี่ย อืม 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 ผักสะเดาขมได้ใจมาก เห็นเล็กๆอย่างนี้ขมสุดยอด อืมอร่อย อืมแซ่บเวอร์ อืม จำปลาร้า อืม กระดูกหมู กระดูกหมูอบ อบไว้ข้ามคืนจ้ะ อบใส่อ่ะเอ้ยหมักไว้ข้ามคืนหมักใส่นมสด เนื้อเขาจะนิ่ม อืมแล้วกินข้าวเด้อ นกสิงสาราสัตว์ทั้งหลาย พี่น้องอยู่ใน ทั่วโลก กินข้าวป่ากับสาวผู้ไทย สาวผู้ไทยกับสีนาง แบบนี้ละจ้ะอญอศิล <laughs> สาวผู้ไทยมันอญอศิล <laughs> มันแซ่บเนาะ จำเจียว อืม เจียวปลาแดก เจียวปลาแดกปลาสร้อยไหมอืม แซ่บจำเป็น จำเป็นเดือนแล้วยังไม่หมด <laughs> อืมแซ่บ กินข้าวแล้วก็จะได้ ย่างโดะย่างดงตัวจำมีแห้ง อืม เด้อ ขอสิย่างไปเก็บเอาผักแป๊บนึงเด้อจ้ะ แป๊บนึง อยู่หลังกล้อง แป๊บเดียวเดี๋ยวมา <laughs> เก็บผักหลังกล้องแป๊บเดียว อืม ผักอยู่หลังกล้องนี่จ้ะแป๊บเดียวเด้อ แป๊บนึง <coughs> เก็บอยู่หลังกล้องนี่แหละจ้ะ <laughs> อืมเพราะว่าคลิปสาวผู้ไทยไม่ได้ตัดต่อจ้ะมันเป็นคลิปเรียวจริงเรียวไทม์อีหลีด้วยจ้ะ อืม นี่ผักสดๆเนี่ย อืม ผักอันนี้ต้นเขายังเล็กอยู่ ต้นเขายังไม่โต อันนี้ผักใหม่ ผักใหม่จ้ะเนี่ย ช่วงนี้ก็เยอะ มาแล้วไป ได้แล้วนี่ ได้แล้วได้แล้วผักสะเดาดาวด้า เออ ลุกแล้วก็นั่งค่ะเนี่ย หงายละท้องเงิบ <laughs> หงายก็ไม่เป็นไรจ้ะ <laughs> นั่งเพราะมันมีต้นไม้อยู่ข้างหลังนี่ ผักสะเดาเห็นบ่จ้ะ นี่เก็บอยู่ข้างหลังนี่แหละจ้ะ ผักสะเดา เก็บข้างหลัง ผักสะเดา กินกับขมใครชอบกินขมก็เก็บได้นะคะผักสะเดาขม อืม แซ่บ กิน จำใจแจ้วกับสีแซ่บแล้ว หิวอยู่นะคะสั่น เพราะว่าบ่ายแล้วเนี่ย ธรรมชาติ ดูดีๆค่ะ แต่ไม่ค่อยมีแมลงนะ เพราะอะไรมันขมไงแมลงไม่ค่อยชอบ อืม อืมเป็นหลาย อืม ต้นเล็กๆเนี่ย อืม มากินข้าวป่าก็มีบรรยากาศฟินอีกแบบหนึ่งนะคะ ฟินแบบใด ถ้ามีอาหารกระดูกก็ โยนไปได้ทุกทีทั่วแดนเดี๋ยว พวก แมลงสัตว์อะไรมันก็มากินได้จ้ะโยนไปเลยอืม เดี๋ยวเขาก็มาตามกลิ่น มาตามกลิ่นก็กินได้แซ่บเลยอ่ะ อืม อืมแซ่บ ผักสะเดา นัว นี่คือกระดูกหมูค่ะ เอาไปย่าง อืม อืม แซ่บ ถ้าลูกนี้จะไม่ขมมาก กินผักกระเดานะกินสดจะดีแต่ถ้าเอาไปลวกไปต้มมีความรู้สึกว่ามันจะขมขึ้น อืม แซ่บค่ะ กินข้าวป่าละเมาะอีกแล้วจ้ะวันนี้ กินแล้วก็เดิน ผักอันนี้ไหม เห็นเยอะๆกำลังขึ้น หวายสวีเดนไหม หวายฝรั่ง <laughs> คนไทยพาเอิ้น หวายฝรั่ง อืม นกโป๊ะแหมกอด แซ่บ ข้าวสีชมพูอ่ะ มันก็จะเป็นสีชมพูอ่อนๆ สีชมพูอยู่นะคะสีชมพูอ่อน ทำยังไงนึ่งยังไงเดี๋ยวสาวผู้ไทยลงคลิปให้ดู อัดคลิปไว้แล้ว เพราะมีเพื่อนถามมาทำยังไง อืม ทำยังไง นึ่งข้าวสีชมพู ไม่ได้ยากค่ะ ใครๆก็ทำได้ มันเพิ่มรสชาติของอาหาร ให้น่ารับประทานยิ่งขึ้นไหมจ๊ะ เนาะ อืม ปลาแดกนี่ก็จำได้หลายวันอีก <laughs> บ่หมดง่ายจ้ะ สองตอน ไม่หมดเยอะ สองตอนเนี่ย จำจน อันนี้คือปลาร้านะคะ ไอชุย ครับ อืม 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 ครับ กินข้าวป่าค่ะ ป่าละเมาะข้างบ้าน อืม ค่อยมัก ค่อยมักกินผักจ้ะพี่น้อง มัน มันดีต่อท้อง มันดีต่อท้องของสาวผู้ไทยไหม กินเผ็ดอย่างเงี้ย มันดีต่อท้อง ถ้าวันไหนไม่ได้กินเผ็ดนะ อือหือ เป็นอะไรที่ เป็นคนที่ นั่นแหละจ้ะ อายุเยอะ เยอะแล้วท้องผูก อืม แซ่บ กูหันก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ อืม ไป กดกล้องให้หน่อย <laughs> ใครก็ได้กดกล้องให้หน่อย ใครก็ได้กดกล้องให้ที กดกล้องให้หน่อย